ขอเป็นช้างซ่อนงาสักให้เด็กมันดูเข็มตัวเนี้ยมันกลัวอะไรวะ เฮ้ยพร้อมแล้วครับอาจารย์
อืม
ถูกกลัวไปได้แค่เข็มมันจะบ้ากันหรือไง ไอ้พวกโง่ ของดีๆกัน พามาให้แม่งไม่เอา พวกมึง ใจปลาซิว
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล โรงเรียนเลิกแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ ธุระอะไรนักหนา รีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยอย่าให้มีน้ำโหเท่านี้นะแขกเยอะ เด็กสมัยเนี่ย มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
โอ้
เสียแรงที่รัก เสียแรงที่เลี้ยง โตขึ้นมาก็ปีกกล้าขาแข็ง เถียงคำไม่ตกฟาก
เอ้ย
เดี๋ยวมึงดูนะมันต้องโทรมาอีกอีลูกคนนี้ลีลามันเยอะ
ไอ้ตอม มึงปิดโทรศัพท์ให้อาจารย์หน่อย
นั่นไงพูดไม่ขาดคำมันโทรมาแล้วเห็นไหม
อุ้ยอาจารย์ผมว่าอาจารย์คุยกับลูกก่อนดีกว่าไหมครับ
ไม่ต้องมีบลูทูธแล้ว
โถ่ไอ้เหี้ยเสร็จทันสมัย โอ้ย
ฮ่าคราวนี้คล่องมือละ ฮัลโหล
โอ้ย
มึงทำไมไม่กลับบ้าน วันๆเอาแต่เที่ยวแต่เที่ยว กลับมานะกูจะเอาเข็มแทงมึงให้ตายเลย เข็มกูไปสักให้แฟนมึงเป็นเด็ดขาดเลยนะไม่รู้แม่งเป็นโรคเอดส์มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถึงก็เป็นเอดเลยเหรอเนี่ย
อะไรนะ นี่มึงเอาเข็มกูไปสักให้แฟนมึงแล้วเหรอเนี่ย
อีลูกทรพี มึงบ้าหรือเปล่าของก็มาหากินของพ่อแม่เอาไปให้ผู้ชายสัก
พอเลยนะต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าเลยนะ
ขนาดไม่เห็นหน้ากูยังเจ็บขนาดนี้
พ่อ
ฮะ
เอาไงเนี่ย ตกลงจะให้กลับหรือไม่ให้กลับ
โอ้ยเด็กเว้นมึงกลับมาทำไมเนี่ยฮะมึงกลับมาตอนเนี้ยกูก็ตายเลยชิบหายไปเอาไปเลย
มึงกลับมาแล้วเหรอเนี่ย มาให้พ่อตีซะเลยมึงทำตัวอย่างนี้ได้ไง ทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอ๊ย เจ็บนะพ่อ
ก็จะจะถึงได้ตีเนี่ย
พ่อหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หยุดไม่ใช่แม่
ถ้าพ่อไม่หยุดนะ หนูจะแฉว่าพ่อเป็นคนลวงโลก วิชาอะไรพ่อก็ไม่มีสักอย่าง หลอกไอ้พวกคนโง่เป็นวัน
พูดทั้งหมดเปลือกเลยนะไปออกไปก่อน ออกไปเลยไปไปตายที่ไหนก็ไป ลูกเลว